เป็นธีมเขียวเนอะ
จิ้มเขียว อุ้ยน่ารัก
เฮียลัง แต่งฝ้าวู้
เยี่ยอู้
ว้าว ไหนดูทีดิ
ว้าว กี่ด้านนะ
จัดไปทุกมุม เรียบร้อย ง่ายๆ
เก่งมากเลย
อือหือ
อุ๊ยอันนี้ไม่เลย
แป๊บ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 กูวางน้ำก่อนไอ้สัตว์
เออ <laughs> กำลังสบายใจเลย <laughs>
Fuck that shit
ตะกี้เสียงแกแบบ
นึกว่ามันจะง่ายซะอีกนึกว่าจะแบบเกมมันแบบไม่มีอะไรปะโถมันก็มีความท้าทายบ้างอะไรบ้างให้กูหน่อย แกรกแกรก มาพร้อมกับหนังสือกับอาจารย์
It was beneath us all this time.
อืม มันอยู่ข้างใต้เรามาตลอด โอ้โห น่ากลัว
เอ้าหายไปไหน
This looks promising.
อุ้ย อุ้ยสวยงาม
ต้องสวยงามขนาดนี้เลยเหรอ
เออต้องสวยงามขนาดนี้เลย
ภาพกระตุกไหมเนี่ย
ไม่นะลื่นดี
A map. There's Hogsmeade.
ดูชัดไหมเนี่ย
อันเนี้ยชัด
And over here,
คัดซีนอะชัดหมดเลย
the Forbidden Forest.
อืมก็น่าอยู่
And, of course,
<laughs> อุ้ย
Hogwarts.
เชี่ยแม่งแม่แบบ
แบบยักษ์
It's magnificent.
ดูเรายิ้มเลย
<laughs>
ยืนยิ้มอยู่ข้างหลัง
หน้ามันน้องจัดเกิน อุ้ยภาพวาดว่ะ ใช่ปะ
ภาพวาดที่ตอนนั้นมันมีสันตจารย์อี
เออแต่ละคน
If only you were here to see this.
แต่ตอนนี้ไม่มีศาสตราจารย์แล้วป่ะอ๋อ
นี่ไงมาละ Speak the Portrait Professor
Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig.
อืม
You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability.
จะมีพลัง
อืม
Shall we have a look?
อะไรที่เจ๋งไปกว่านี้อีกเหรอวะ
ก็คือมีการทดสอบสี่อย่างให้แกไปทดสอบ
I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself.
อาจจะเคยเห็นแล้วก็ได้นะ
It looks familiar. <laughs> Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think.
As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can.
อืมเขาจะนำไปก่อนเพื่อดูว่ามันปลอดภัยที่เราจะไปไหมแล้วเดี๋ยวไปเจอเขาที่นู่นนะ
I'll find you at the tower as soon as I can.
Until then, be careful and do not tell anyone where you're going.
Mark ใน map tower ต่างๆ
อืมเป็นการทดสอบแรกจะมีให้ทั้งหมดสี่อันเป็นการทดสอบที่ดีไซน์มาเพื่อไม่ให้พลังที่จะได้รับตกไปอยู่ในมือคนชั่ว
เพราะฉะนั้น ตอนนี้กลับไปที่ห้อง Requirement Room ปูอยู่ไหน
อืมนี่เลยกลางห้อง
แต่ Moonstone มันเยอะแยะน่ะ
อ๋อ
ใส่แมนเดตเข้าไป
ให้เขาปลูกไปก่อน
อันนี้ไว้ใช้ทำอะไรไม่แน่ใจ ต้นดอกไม้
อ๋อต้นไม้ฉันนึกว่าปลาปลากระเป้า
ไม่ใช่
มันเบลอเบลอน่ะ
ไม่ใช่รูปที่ดีสักอัน
<laughs>
ใส่ไปก่อน เป็นธีมเขียวเนอะ
จิ้มเขียวอุ๊ยน่ารักไหน มีอะไรบ้าง
I believe you are ready to learn Arresto Momentum, the slowing charm. It allows you to freeze objects or people in midair.
Restore Momentum
Simply complete a few tasks and then come and see me.
อืมจะแบบ slow เวทมนต์ slow แต่ corridor มันมืดอ่ะ
ไม่ค่อยเห็นที่อะไร
อืม
Deek's no herbology professor, but some plants here
ก็เป็นธีม
อื
seem to be
เขียว
มดินเขียว แกชอบเขียวเขียว อุ้ยน่ารัก
เฮียลังเป็นลัง
อุ้ยน่ารักเลยน่ารักเลยเออเอาให้หมดเอาให้หมด
แต่งฝ้าวู้
เยี่ยอู้
ว้าว ไหนดูทีดิ
ว้า ว อีจืดอี
เป็นห้องแห่งความลับไป
โอ้ยสวยเลย
ฉันต้องจัดธีมเขียว
อันนี้แหละ botanical แล้วก็เปลี่ยนซุ้มเออเปลี่ยน corner ข้างบนให้หมดทุกอันยังไม่หมดเลย กี่ด้านนะ
จัดไปทุกมุม อันนี้เป็นแล้ว
อ๋อแล้วอีกมุมหนึ่งเปลี่ยนยัง ด้านซ้าย เออ เออ
งานแต่งบ้าน
เนี่ยอุ้ยโคมไฟแต่งได้ด้วยเหรอ อ๋อมาอันเดียวกันมันผูกกันนะ มีให้เปลี่ยน
พื้นก็ได้
ว้าวอุ้ยเป็นแบบ เป็นพื้นหิน
นี่เป็นพื้นบ้านนี้
botanical
I would like the room to feel as if it's being lit by the moon.
Oh, sounds perfect.
บรรยากาศ ขรึมๆลำแสงดวงจันทร์ อู้
โอ
เป็นไง
้ ว้าว
ก็จะเป็นการเพิ่มแสงจัดแสงได้
เออจะแสงแล้วถ้าเป็นแบบ mysterious อะ
ไม่ได้เขียวๆอ่ะ ไป ทำ ธุระดีกว่า
หมดแล้วเหรอนี่
โคตรไกลเลยว่ะ แต่ไปดู
Over here.
เฮ้ย ทางนี้
Stay hidden and cast Petrificus
Petrificus Totalis.
งานเจาะหลังหูเยอะ จัด
Well done.
Revelio.
เจาะหลัง เจาะแจ๊ จุจี
อือหือเยอะว่ะ
There must be something here.
ต้องบูแล้วเปล่า
Ranrok said so.
เอ้ยต้องบูแล้วปะล่ะ
ต้องบูแล้วเปล่าล่ะ
กลัวปะล่ะแกกลัวปะล่ะ
Petrificus Totalis.
There must be something here. Ranrok said so. Who's there?
อือหือ รู้ แล้ว
How nice of you. Rather unwise coming back this way.
โอ้เจ็บ
Incendio. Glacius.
Let's get this over.
Depulso.
Ranrok said so.
Incendio.
ไม่
ไม่นะ
Depulso. Revelio.
ก็ คือมา
I will draw blood.
อีกมาอีก ก็คือมาเพิ่มจ้า
Depulso.
Was that your
มาเพิ่มมาได้อีก
Expulso.
Levioso.
Much too slow. Losing control.
Accio. Confringo. Expelliarmus. Accio.
I've been fighting since before you were born. Easy help.
Levioso.
หืมหลังเข้าหนัก
Confringo.
You won't get away with that. Many goblins have always been antagonistic to wizards, but this is different somehow.
อาจารย์ยังจัดหมด
Oh, I'm glad that's over.
อืม
Best head in. Looks like we found the entrance.
It's locked.
มันล็อกครับจานอุ้ยจานปลดได้ จานก็ไม่บอก
An unlocking charm.
จานก็ไม่พูดสักค
Very handy.
Unlocking Charm เหรอ
ำ
No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle.
คาถา ปลด ล็อก มันก็จะได้เรียนเร็วๆนี้ด้วยล่ะเชี่ยฉันจะได้
ด้วยล่ะ
ปลดล็อกหีบมากมาย
เย้ยไปล็อกหีบออกมา
ใช่นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการ หาทางไปที่ไปทำบททดสอบแรกเหรอ
ใช่
เชี่ย อ๋อ นี่มันเป็นเส้นทางพิสดาร แบบที่เราไปได้ อาจารย์แม่งจะไม่รู้
อืม เราเป็นผู้ที่รู้มัน
เราที่แบบเป็นครูวิเศษเปิดทางได้ เหมือนตอนที่กินก่อน
อ๋อ
บททดสอบแรกทีนะ
ใช่
These are never a welcome sight.
แต่มันจะมีหลายอันนะสิ จะสับสน
At least I know what to expect this time.
อือหือ โอ้เจ็บไอสัตว์อย่างไว
โอ้
Glacius.
โอ้เจ็บ อย่าใบ
Accio. Confringo. Levioso. Accio. Confringo. Expelliarmus.
เฮ้ มึงให้ยากูเลยเหรอ
อย่าเลยหรอ
มันมียิ่งกว่าเมื่อกี้อีกใช่ไหม
เย้ไม่หรอกมั้ง
อะไรเขาโยกโยกนะ
ขยกขโยกนะอุ๊ย
อุ้ยมันให้ยาว่ะ ให้ยาแน่นว่ะมันให้ยาแน่นลานบอสว่ะ
แปลกๆอะ ไม่กลัว
Don't like the look of this. Levioso. Accio. Expelliarmus. Confringo. Incendio.
ว้าย
<laughs>
ทีละหกโคตร
ตัวน้อยตัวใหญ่
เศร้า
เอาแมนเด็กปลาใส่มันได้ไหม
Levioso. Confringo. Levioso. Accio. Confringo.
เรียบร้อยง่ายๆ
เก่งมากเลย
อือหือ
อุ๊ยอันนี้ไม่เลย
แป๊บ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 กูวางน้ำก่อนไอสัตว์
เออ <laughs> กำลังสบายใจเลย <laughs>
Fuck that shit
ตะกี้เสียงแกแบบ
นึกว่า มันจะง่ายซะอีกนึกว่าจะแบบเกมมันแบบไม่มีอะไรปะโถมันก็มีความท้าทายบ้างอะไรบ้างให้กูหน่อย
ตะกี้เสียงเธอมีความสุขมากเลยนะ
โอ้ shit dit
เสียงสดใสเติมเลือดหน่อยไหม
Confringo. Incendio.
ไม่นะไม่นะไม่นะ
Glacius. Depulso.
อู้ อู้อู้ เอาแมนเด็กกรีดอัดแม่ง
น่าจะเบาจัด
แย่จัง
Levioso.
โอ้โหพ่อ ไม่น่าละให้กูซะเยอะเลย
Accio.
เย่
Confringo. Expelliarmus. Incendio.
เฮ้ยโดนเฉย โอ้โห หลบไม่ทันเด้อ
เอาเรื่อง
Confringo.
ครึ่งหลอดแล้วได้อยู่
ไอ้เหี้ยแม่ง
อู้
โดดไม่ทันวะ
เติมเลือด เออ
เอ้ามีอีกเม็ดไม่ทันได้ดู
อู้ อู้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 น่ากลัว
โอ้ต้องใช้บัฟว่ะ นี่กูบัฟอะไรอยู่
บับไหล ไม่นะระวัง เออ มือแดงมือไหม้อุ๊ย ตัวไหม้
ผมไม่เพราะฉันบัฟ
มันคือบัฟอะไรอ๋อ
เกาะแบบร่างเป็นหินอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค
โอ้โห
โอ้โหมันตาม เลือดเลือดเลือด อ่า เออ อุ้ยล้มเลย อีกนิดเดียวนิดเดียว
Expelliarmus.
เออนั่น
อ่าฮ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลือดเลือด
ต้องตายแล้วไหม
Incendio.
ต้องแล้วต้องแล้วต้องแล้วเออ โอเคดีใจได้ใหม่อีกรอบแล้ว
อีสัตว์เมื่อกี้นี่แม่งมาเร็วกำลังกระดกน้ำสบายสบาย
เออ
What a relief.
มันต้องได้อีเกต พลังฟ้าผ่านั้นเพิ่มหรือเปล่ามั้ง
พลังฟ้าผ่า
Another Pensieve.
นี่ไง memory
หยดน้ำตา ความทรงจำ
เศร้าเสียใจเหรอนี่
กางเกงมึงแวบจัด
แย่อะ เดี๋ยวผ้าคลุมเปียกนะ
อีน้อง ลูกศิษย์คนแรกที่ฝึกปือ
อืม
Your ability to transfigure the world around you is remarkable.
คาถาแห่งการสร้างเมืองหรือไง
โอ้โห
What is it?
My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother.
พ่อของหนูไม่ดีขึ้นเลย
It is agonizing to see those we love
พ่อป่วยเห รอ
พ่อมันป่วยบ้านมันแบบว่า
suffer.
คนจนมีแบบ
The trial was years ago,
ติดโรค
อ๋อ
but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday.
ก็คือพ่อก็ยังเศร้าอยู่กับการตายของพี่
He doesn't need pretty pillars, he needs peace.
เหรอคือพี่มันตายใช่ไหมเนาะ
น่าจะเป็นน้อง
What if I could help him, Professor?
You do so much for your father already.
It's not enough. I want to take away his pain.
อยากจะช่วยป๊าป๊าคือน้องมันไอแคกๆไปตอน
It is tempting, I know,
ความทรงจำก่อนหน้า
to use this magic that you're mastering to transfigure more
อ๋อ
จนคนนี้ก็คือแบบมาเป็นลูกศิษย์แล้วก็มีเวทมนต์ก็
than the physical world.
ค
But human emotion is a potent
แล้วมันก็เก่งด้วยแหละเนาะ
งจะแบบน้องตายแล้วอะ
force unto itself.
หรือเปล่า
อ๋อ
น้องป่วยไป แล้ว
Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it.
เป็นไปได้เป็นไปได้
So I'm to watch as my father's pain destroys him.
คือนางก็อยาก จะไม่อยากให้พ่อเจ็บ ปวด
คือพ่อมันก็น่าจะป่วยด้วย มั้ง
It is not your pain to take.
ก็คงจะอยากรักษาพ่อได้จากเวทมนต์อะไรหรือเปล่า ตามสเต็ป
เออว่ะ เออแล้วก็ไป step แบบ ใช้มนต์ต้องห้าม
Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor.
เออเป็น professor แล้ว
That's going to take some getting used to.
ก็คือแก่ขึ้นละ
Professor Rookwood.
I was so pleased to hear that you had accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor.
อื ม
Sit, sit, Isadora. Tell us about your travels.
I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you.
That would be delightful. We shall let the others know.
Very well. I shall see you then.
ชวนไปบ้าน อืมอืมอืมก็คือไปต่อเรื่องเวอร์
Another memory. Now to find a way out of here.
Expensive artifact เอาไปทำอย่างได้วะ
เออไปส่ง quest ป่ะ
กลับไปที่ห้อง
More crystallized stone.
อีนั่นแน่เลยวะ
อืม
That must be the way back to the map chamber.
Map Chamber กลับไปที่ห้องโถงกลางครั้งแล้ว
เออก็ไปที่ map Chamber
มี tower อีกอันหนึ่งใกล้ๆโรงเรียนนะวะอย่างน้อย หรือเปล่าก่อน
อืม
เพราะว่า map แม่งใหญ่จัด เฮ้ยอาจารย์อีกคนหนึ่งมาวะ
<chuckles> อ๋อ
What have we here?
อันนี้คือ Rookwood
I'm a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig.
น่าจะมาทีละคน
Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial?
I have, Professor Rookwood.
Those along our path.
เขาบอกว่า artifact เหมือนต้องเก็บไว้หลังจากแบบ
Not that I recall.
ครบสะสมอ่ะ
What are they?
Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient
อืม ต้องเก็บให้ครบเหรอ
เออตอนนี้
ก็คือจะ
magic during
คือต้อง
เอามาใช้ทีเดียว
our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic.
ใช่เขาบอกเก็บ ให้ครบก่อน แล้วเขาจะบอกว่าต้องทำ อะไรกับมันต่อไป
Thank you, sir. I will look out for them.
วิตัดมันนี่เฉย
ตอนนี้ ตอนนี้ได้
ฤดู
เอาไว้
ใบไม้ผลิ
อุ้ยตมีนั่นหนาวแน่เลยว้าวสวยงาม
ฤดูใบไม้ร่วงสิ ส้มขนาดนี้
ลวงเหรออุ้ย
เฮ้ยกลับมานอนที่ห้องแล้วว่ะ ไอ้กูก็ไม่ได้กลับมานานแรมปี
เออ